อยากให้แปลสังเกตดูว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนไหม ลองหวีดูจุดทุยดูครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมระหว่าง ข้างขวาที่ยังไม่ได้ ใช้เทคนิค stroke กับข้างซ้ายที่ใช้เทคนิค stroke อยากให้เปรียบเทียบดูแล้วนะตอนนี้ ลองหวีดูทุยดูนะฮะ หวีดูว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเราใช้วิธีตัด เทคนิคชั้นสูง ตัด ด้วยหนึ่งเทคนิคนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือจะได้ความทุยเกิดขึ้นและก็ได้ความผิวบริเวณส่วนปลายผมเนี่ยจะไม่เป็นชั้นเป็นขั้นเป็นก้อนด้วย นะฮะสงสัยไหมครับว่าเป็นไปได้อย่างไรสงสัยไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่ามันทำให้ส่วนปลายนี่บางเบาบางลง
soft ขึ้นนะโอ้ soft ขึ้นเลยนะ soft ขึ้นเลยแล้วส่วนด้านขวาไม่ผิดกัน ลองดูลองเข้าให้ดูนะ ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่า ฝั่งเนี้ยนะครับจะดูสวยฝั่งเนี้ยจะดูหนาอยู่เป็น bobtail ธรรมดา พอจะพิสูจน์ได้ไหมอ่ะพิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้ค่ะอาจารย์
มันจริงนะแต่ที่ความสวยยังไม่ถึงกับ
จริง
100% เต็มเพราะว่า อะไร
มือใหม่
การควบคุมจังหวะการกินผมอะนะฮะจังหวะการยกดึงองศาเนี่ยมันยังไม่ 100% มันได้อยู่ประมาณ60แล้วตอนนี้60แล้ว
ค่ะ
ต้องพยายามฝึกอีกอะ เนาะต้องพยายามฝึกอีกไม่งั้นไม่ได้หรอกครับนะนี่คือให้ชมเป็นตัวอย่างว่ามันสามารถ ตัดออกมาแล้วเป็นจริงได้ ไม่ใช่เป็นลีลา ลวดลายหรือเป็นการโชว์อะไรแต่มันได้ประโยชน์ในการตัดผมทุย นะแล้วก็เนียนในหนึ่งวิธีเท่านั้นเองนะฮะยากไหมถามหน่อยยากไหมการผูกเทคนิคยากไหม
ยากค่ะอาจารย์
ยากเลยใช่ไหม
ไม่ยาก
ตอนนี้ควงกรรไกรโอเคละคล่องแล้ว ควงกรรไกรอาจารย์ว่าก็ยากนะถ้ามาหัดตีอย่างนี้ให้ได้เนี่ย เยี่ยมเลย เนาะ นี่เดี๋ยวขอหวีดู ให้ชัดๆอีกหน่อยนึง นี่เรายังไม่ได้ใดอะไรมากมายเดี๋ยวหวีให้เพื่อนๆชมอีกนิดหนึ่ง เนี่ยนะเราจะมีความทุยเกิดขึ้นนะด้านนี้เนี่ยจะผิวนะครับจะผิวสวยแต่ด้านนี้ยังดูไม่ค่อยทุยหรอกครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ตีคือให้ เอาไว้เปรียบเทียบ ระหว่างข้างที่ตีกับข้างที่ยังไม่ได้ตีนั่นเองส่วนข้างซ้ายเนี่ยตีแล้วเราก็จะเห็นนะเห็นไหมฮะ ส่วนทุยส่วนอะไรเราก็เห็นแล้วนะ นี่มาดูด้านนี้จะหนาอยู่เลยเป็นบล็อกทูธรรมดาเห็นไหมครับเราสามารถแตกทรงผมออกไปเป็นบล็อกทูได้ด้วยหนึ่งเทคนิคการตัด นะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ปลายผมก็จะดูผิวนะฮะทุยสวย ด้วยการตัดเทคนิค stroke cutting นะครับ ปลายผมเนี่ยก็จะไม่มีเป็นชั้นเป็นขั้นเป็นก้อนที่ท่านเห็นทุยๆแบบนี้ที่สวยแบบนี้นะครับดูลายของผมแบบนี้ บอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้ใช้กรรไกรฟันไม่ได้ใช้มีดโกน ไม่ได้ใช้เทคนิคมา slicing มาเจาะมา dip มาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้เพียงเทคนิคเดียวคือการตัดแบบ stroke cutting ใต้ล่างที่ท่านได้ชมไปแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะทุยสวยเลยนะครับ เป็นธรรมชาติเลยนะฮะ ถ้าเราเป็นช่างเสริมสวยนะครับที่มองถึงอนาคตรักความก้าวหน้าเนี่ยเราควรจะมีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานนะครับหรือว่าทักษะการตัดเนี่ย ใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ยเราจะเป็นช่างที่ดูดีนะครับ เป็นช่างที่ดูทันสมัยเห็นไหมสวยทีเดียวเลยเห็นไหมครับเป็นริ้วสวยเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ฟันปลาสับนะครับรับประกันว่าไม่ได้ใช้แน่นอนเลย นะเห็นไหมสวยนะ ฝีมือคุณแพรเขาตัดนะเนี่ยผมก็ไม่ได้จับ ไม่ได้ใช้มีดโกนมาทำการตัดเลยเป็นเทคนิคกรรไกรล้วนๆเลยนะครับอันนี้ สวยทีเดียวนะฮะ เป็นธรรมชาติ ทำออกมาได้ดีครับดี เห็นหน้าคนทำหน่อย เห็นหน้าคนทำหน่อย นะ ต้องปรับอีกหน่อยนึงฮะนั่นแหละปรับเวลา control กรรไกร นะครับผลงานตัดดีแล้วเหลือแต่ control กรรไกรแล้วก็นิ้วที่จับผม นะครับ คือที่นี่เราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับพื้นฐาน การเตรียมความพร้อมในการที่จะเป็นช่างซอยผมที่ดีมีมาตรฐาน แล้วก็สามารถตัดได้ทุกรูปแบบที่ทันสมัย นี่คือจุดเน้นของเรานะฮะคือเน้น ทักษะการเป็นช่างตัดผมที่ดี มีมาตรฐานนะครับ โอเคครับ